ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับผมนะครับมีเวลาที่เคยสัญญากันเอาไว้ข้างหลังครับ <laughs> ทำไมมันเหลือเล็กแค่นี้ <laughs> คือผมฟาร์มเลเวลอยู่และใช่ครับเจ้าด้านขวานี่คือเจ้าทูแคนนะครับอายุเยอะที่สุดในทีมนะครับอายุสามสิบเจ็ดเรียบร้อยซึ่งเจ้าซึ่งทุยซึ่งเจ้า <laughs> ส่วนเจ้าส่วนเจ้านะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสิบห้านะครับเอาง่ายคือประมาณเฉลี่ยกันก็คือสามสิบห้าขวบอายุสามสิบห้าขวบเนี่ยคือผมก็พอใจเรียบร้อยนะครับก็ครึ่งทางนะครับทุกคนและก็เจ้าตัวสามสิบเจ็ดเนี่ยเห็นไหมทุกคนการคูณเขาเนี่ยอยู่ที่ <laughs> คือหนักมากเลยนะห้าเท่านะครับแล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยทุกตัวเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำผลยักษ์กันดีกว่าเห็นไหมเจ้าตัวนี้โอ้โห ห้าจุดห้า นะครับ <laughs> คือตัวปกติเนี่ยคูณแค่ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมอันนี้คูณ ห้าจุดห้า นะครับ <laughs> ใหญ่มากๆคูณเยอะมากๆนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะทำนะครับเจ้าต้น Circle เนี่ยให้เป็นยักษ์ให้ได้เนี่ยคือเรานะครับมีโอกาส ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ <laughs> ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะได้อันใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มที่มันไม่ควรมันมันมันจะไม่มันจะไม่เหมือนปกตินะทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามล่าหากันครับมีเวลาตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งก็ก็ก็จนกว่านะจนจนกว่าจะตอนหกโมงอะอะ <laughs> ผมให้เวลาเขาห้าชั่วโมงอะคือคือน่าจะหาเจอนะเออก็ถ้ายี่สิบห้าใช่ไหมไม่ใช่ยี่สิบห้า ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็สี่ร้อยรอบนะครับโดยประมาณสี่ร้อยรอบมันก็ไม่ได้นานมากนะเออพูดไปพูดมานะครับเพราะฉะนั้นโอเค work นะครับมาวันนี้เราจะมาหาอันใหญ่เพื่อจะแจกในวันเสาร์กันนะครับก่อนอัปเดตนั่นเองแต่ว่านะผมก็จะฟาร์มเลเวลเขาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาเทคนิคการฟาร์มเลเวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าทูแคนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีตัวที่ดีกว่านกฮูกเลือดนะอย่างเช่นเจ้าคาปิบาร่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าจะฟาร์มเลเวลยังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกไปนะครับให้เขาเวลตันก่อนคือถ้าเขาเวลตันเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่หรือว่าเวลตันหนึ่งร้อยนะครับผมไม่มั่นใจเวลตันปุ๊บใช่ไหมผมก็จะเด็ดอันเก่าออกนั่นเองแต่ว่าวันนี้อะอันนั้นเรื่องอนาคตช่างมันก่อน <laughs> วันนี้ <laughs> ตื่นเต้น อันบิ๊กเบิ้มต้องมานะครับส่วนนี้คือนี่เนี่ยอันนี้คืออันไม่บิ๊กเบิ้มนะ <laughs> อันนี้คืออันเล็กนะเห็นไหมทุกคนรู้ยังว่าทำไมผมตื่นเต้นนะครับถ้าวันนี้ไม่มาไม่ลงคลิปนะครับ <laughs> นะเออนะครับหกร้อยสามสิบโลนะนี้คืออันเล็กอันใหญ่น่าจะขึ้น สองพัน โลได้แน่นอนนะครับมั่นใจค่อนข้างมั่นใจนะครับน่าจะใหญ่กว่าทุกคน <laughs> เพราะว่าผมฟาร์มอันนี้คือฟาร์มตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็ไปสุดเลยนะคือตัวใหญ่มากๆแต่ละตัวนี่โอ้โหราคานี่หูฉีกมากๆนะครับรวมๆก็ห้าหลักนะครับ <laughs> <laughs> แล้วก็ฟาร์มก็ฟาร์มเวลตั้งแต่วันแรกเหมือนกันนะครับเวลสูงสุดตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดเนาะแต่ว่าอาจจะมีวิธีฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ได้ดีกว่านี้อย่างเช่นคาปิบาร่านั่นเองอ่ะประมาณนี้อ่ะผมไม่รบกวนแล้วไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้มีแค่ห้าตัวนะครับเพราะว่าอีกสามตัวก็ไปฟาร์มเลเวลนะครับอีกรหัสหนึ่งงั้นนะเดี๋ยวผมไปเอาเจ้าทูแคนนะครับอีกรหัสหนึ่งก่อนนะครับเอาให้ครบสามตัวแต่ก่อนจะไปนะครับร้าน Bew PaKorn แล้วกันนะเจ้าทูแคนตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมีหมดเลยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยราคาถูกมากๆทุกคนปลอดภัยหนึ่งล้านล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเพราะฉะนั้นฝากหน่อยนะครับผมโอเคแค่นี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปหารหัสสำรองมาเดี๋ยวนี้เย่มาแล้ววางลงไปวางลงไปครบแล้วเย้ อู้อู้อู้เดี๋ยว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 พาราไดซ์ตรงนี้เออมีโอกาสได้คาปิบาร่าทุกคนอ่ะขออนุญาตเปิด <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะเผื่อได้คาปิบาร่ายักษ์นะครับอืมได้ไหมเนี่ย ขอเถอะ <laughs> ไหนคาปิบาร่าเนี่ยอันนี้ดีนะเนี่ยเจ้าตัวนี้คือทำไมเอออย่าเพิ่งบังสิ <laughs> โอ้โหไม่ได้เลยพอเปิดปุ๊บใช่ไหมเลเวลจะเยอะเลยนะไอ้เจ้านกกระจอกเทศยังมีสามฟองไปเออโอเคก่อนอื่นก็ทำ bug sprinkler นะครับแปดตัวเนาะโอเคเรียบร้อย basic เนาะโอเคโอเค advance ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอ่อแก้เคล็ดนะครับ <laughs> ไม่รู้นะตั้งแต่แรกอะผมก็ทำเงี้ยแล้วก็แก้เคล็ดเล็กน้อยจริงๆก็ไม่ช่วยหรอกนะครับยาเล็กน้อยชึบโอเคโอ้โห <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากๆนะครับอ๋อผมลืมบอกเลยนะครับทุกคนก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปก่อนเนี่ยเขาจะมีตัวเล็กกว่านี้ด้วยนะครับสองตัวเขาจะมีน้ำหนักเอ่อสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับซึ่งผมไม่พอใจนะครับ <laughs> ผมก็เลยไปซื้อมาเพิ่มมาซื้อมาเพิ่มเจ้าตัวตัวหนึ่งนะครับน้ำหนักยี่สิบเก้านะจากสิบเก้าเป็นยี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกแน่นๆกว่าเดิมนะครับ <laughs> มันแน่นมากๆนะครับอ่ะเก็บเลยเก็บเลยนะครับจะมันจะรู้สึกแน่นกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคนมันใหญ่ขึ้นมากๆ <laughs> คือใหญ่ทุกตัวเรียบร้อย อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกับผลแรกกันเลยโอ้มาแล้วครับ <laughs> ดอกแรกก็บิ๊กมาเลยนะครับนะโอเคน้ำหนักเพิ่มทุกอย่างเพิ่มนะครับคูณก็เพิ่มไปหาตัวใหญ่มาเพิ่มและ เรียบร้อยครับ <laughs> ชิ้นแรกก็ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับก็คือใหญ่กว่าคลิปก่อนอีกนะคลิปก่อนสองเจ็ดห้านี่สองเจ็ดแปดเรียบร้อยน้ำหนักน่าจะอยู่ที่หกร้อยบวกบวกแบบธรรมดามากๆนะครับ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเลยอันนี้คือแพงกว่า candy หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลด้วยนะ <laughs> คือ candy ตกกระป๋องเรียบร้อยตอนนี้อ่าแต่ว่าไม่เอานะไม่เอาอ่าอ่าอ่าขอนใหญ่ขอนใหญ่อันนี้ยังธรรมดาอยู่นะครับโอ้มาแล้วเนี่ยมันไม่นานเลยนะไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับผลหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็บิ๊กเพิ่มอีกแล้วนะอันนี้เล็กยังเช็คไม่ได้อ่ะเช็คได้แล้วโอ้โหดูทุกคน โอ้สามร้อยสามสิบหกล้าน <laughs> อันนี้ใหญ่กว่าแคนดี้สักสองร้อยโลอ่ะอ่าชิ้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อ golden อืมเรื่องทำให้ตกใจได้ไหมเนี่ยห้าพันล้านอ๋อ อันเล็กสองร้อยเอ็นห้าพันล้านใครไม่ตกใจบ้างเออราคาจริงหารด้วยยี่สิบเออสองร้อยเก้าสิบนะครับอ่ะยัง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 นะครับเมื่อกี้สามร้อย สามร้อยกว่าสามร้อยสามสิบก็มาแล้วอันนี้สองร้อยเก้าสิบเองอืมอย่างอย่างโอ้โหตกใจนึกว่ามาแล้ว <laughs> นึกว่ามาแล้วอันยักษ์เอออ่ะรอรอรอต่อไปอืมอันนี้เล็กเลยโอเคมาผลที่เท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งร้อยยังยังยังโอเคผมไปเรื่อยๆนะอ่ะจนกว่าเจออันแบบเกินสามร้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอันนี้ก็คืออ่าไม่เอาละโอเคเจอเกินสามร้อยหรือไม่ก็เจออันยักษ์ไปเลยนะครับ <laughs> อันยักษ์เนี่ยผมว่าราคาเขาแบบไม่ได้จ่ายนะแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไป <laughs> นะครับ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไปเมื่อกี้คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านใช่ไหมนะครับต้องอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านแปดร้อย ล้านนะครับอันนั้นคืออันยักษ์นั่นเองโอเคต่อจากนี้นะครับถ้ามันน้อยกว่าสามร้อยสามสิบล้านเนี่ยไม่เอามาอยู่ในคลิปแล้วกันจะได้ประหยัดเวลานะครับไปต่อเรื่อยๆจนกว่าจะ <laughs> จนกว่าจะเจอโอ้โอ้โอ้ตกใจอีกแล้วห้าพันล้านอีกอันเป็น golden ครับอันนี้ไม่ใช่ยักษ์ก็โอ้ เดี๋ยว <laughs> อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เห็นเลยนะไม่เคยเห็นเลยอันนี้คือสถานะเออเป็นเขาเรียกว่าเป็นอากาศใหม่เกลครับใช่ไหมเกลหรือว่าถ้าอ่านญี่ปุ่นก็กาเล่ <laughs> น้องกาเล่ก็ไม่เคยเห็นนะครับแรงมากๆแรงมากๆนะตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ <laughs> เออชั่วโมงหนึ่งนะครับยังไม่ได้เลยครับโอ้แลนโบครับอันนี้แต่ว่าเล็กมากเลยไม่เอาไม่เอาโอ้สามร้อยสี่สิบเก้าครับอันนี้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาอืม แต่ว่านะครับยัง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 นะครับต้องต้องต้องแบบต้องติดใหญ่นะครับอันนี้ยังไม่ติดใหญ่นะครับ นานมากนานมากโอเคซื้อซื้อ บี เอ ตรงนี้รอได้กว่าเออสักอันหนึ่งโอเคไปรอต่อโอ้โหอันนี้สามร้อยห้าสิบห้าครับ เรียบร้อย <laughs> อันนี้คืออันบิ๊กเบิ้มมากเลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับก็คือยังไม่ติดอันใหญ่นะครับทำลายสถิติอีกรอบนะครับเจ็ดร้อยสิบห้านะครับอันนี้ดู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 ความบิ๊กเบิ้มครับดูความบิ๊กเบิ้มโอเคเก็บมาหน่อยแล้วกันหน้านี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันกูสารใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับน่าจะเป็นอันใหญ่สุดในรูปแบบของอันเล็กนะเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอรอให้เป็นอันใหญ่สักทียังไม่เป็นเลยนะสองชั่วโมงแล้วอ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้คือโตเต็มวัยแล้วนะเจ้าตัวนี้จะกี่กิโลนะครับที่ทายเมื่อกี้เจ็ดร้อยสิบห้าใช่ไหม มาครับนี่ไงเป๊ะเลยครับ <laughs> นี่ไงผมบอกแล้วว่าสูตรการคำนวณเนี่ยมันเป๊ะมากๆนะครับดูโหแค่เดินตรงกลางนี่ก็แบบโอ้โห <laughs> โอ้โห คือดู คือนี่คือถ้าผมแคปก็คือแคปไม่สุดแล้วนะ แคปไม่ได้แล้วครับ <laughs> มันใหญ่เกินอะโอ้เรียบร้อย อืม ประมาณนี้ครับ ไป ไปต่อนี้ยังไม่พอใจนะครับเจ็ดร้อยสิบห้ากิโล โอ้อันนี้สามสี่เจ็ดครับ ก็โอเคนะสามร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ว่า โอ้โห อันเมื่อกี้ใหญ่กว่าอีกนะครับเจ็ดร้อยสิบห้านี้นะครับ นี่ ใหญ่กว่า ไม่เอาไม่เอา โอ้รอรอรอติดอันใหญ่นี่คือหวานเจี๊ยบแน่นอนนะ อันนี้ก็สามร้อยสิบเจ็ดนะ ก็มาเยอะเลยนะตอนนี้สามร้อยกิโลไม่ใช่สามร้อยล้านเนี่ยเยอะมากเยอะมากนะครับมาเป็นสิบอันเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เจอใหญ่นะครับแต่ก็เป็นข้อดีนะครับก็คือมันยักษ์มากมันใหญ่มากสามร้อย ใหญ่กว่าเก่าอีกหรือเปล่านะครับอันนี้สามห้าเจ็ดเรียบร้อยโอ้โหอะไรเนี่ยเห็นไหมทุกคนมาเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่ไหวไม่ได้ต้องอันบิ๊กเบิ้มเท่านั้นผ่านไปแล้วนะครับประมาณสามชั่วโมงกว่ารอจนค่ำเลยครับโอ้โหมาได้ยังมาเถอะนะมาเถอะเนี่ยอันไม่ใหญ่อ่ะอันเล็กๆเออโอ้สามร้อยเหมือนเดิมนะครับสี่ชั่วโมงแล้วครับใช่ไหมสี่ชั่วโมงแล้วครับเออไม่มาเลยเอางี้ผมขอสักคืนได้ไหมทุกคนใช้เวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะผมดวงไม่ดีเลยครับสี่ชั่วโมงแล้วนะโอเคอีกสักต้นหนึ่งอย่างน้อยก็ได้ทำลายสถิติเหมือนเดิมนะนี่คือเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยโลแล้วกับนกอ้วนนะครับที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับซื้อมาให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็คูณเนี่ยก็คือคูณเยอะมากๆนะครับนี่เลยคูณ ห้าจุดสองห้า เลยนะโอเคเดี๋ยวผมกลับมาตอนสามทุ่มนะครับเดี๋ยวผมซัดยันเช้าเลยนะเก้าชั่วโมงรวดงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไม่ไหวแล้วเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าผมสัญญาจริงๆแล้วว่าต้องอันใหญ่ให้ได้อืมแต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับอืมใช้ได้ใช้ได้